สวัสดีค่ะทุกคน ดิฉันนางสาวพรชนกสงอาจิน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1 โรงเรียนทุ่งใหญ่วิทยาคม เลขที่ 24 วันนี้หนูจะพาเพื่อนๆมาศึกษากันในหัวข้อเรื่อง ละครรำแบบมาตรฐานดั้งเดิม โดยละครรำแบบมาตรฐานดั้งเดิมนะคะ จะมีด้วยกัน 3 ละครด้วยกันใหญ่ๆ ก็คือ 1. ละครชาตรี 2. ละครนอก และ 3. ละครในด้วยกันค่ะ มาเริ่มกันที่ละครแรกนะคะ ละครชาตรีค่ะ ละครชาตรีนะคะ มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยา แอบกระซิบนะคะว่ามีอายุเก่าแก่กว่าละครอื่นๆด้วยนะคะ ในสมัยโบราณเนี่ยละครชาตรีเป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลายในทางภาคใต้ของประเทศไทย ผู้แสดงนะคะจะประกอบด้วย นายโรง ตัวนาง และจำอวดค่ะ สถานที่แสดงก็เช่น ที่บ้านที่กลางแจ้ง หรือจะเป็นที่ศาลเจ้าก็ได้เช่นกันค่ะ เรื่องที่ใช้แสดงนะคะ จะนิยมแสดงเรื่องมโนราและรชเสนค่ะ เรามาต่อกันด้วยละครนอกนะคะ ละครนอกเป็นละครที่พัฒนามาจากละครชาตรี เป็นละครที่ดำเนินเรื่องอย่างรวดเร็ว แทรกตลกขบขัน ไม่เคร่งขนบธรรมเนียมประเพณี ตลกจะเล่นกับเจ้าฟ้า เจ้าแผ่นดิน หรือมเหสีก็ได้ค่ะ
ผู้แสดงเป็นชายล้วน เรื่องที่ใช้แสดง คาวี มุ่งป่า มโนราห์ สังข์ทอง เป็นต้น ละครใน เป็นละครที่แสดงในวัง ได้นำวิธีการเล่นเดินเรื่องอย่างละครนอกมาให้เหล่าระบำในพระราชฐานแสดง ผู้แสดงเดิมหญิงล้วน ต่อมาในรัชกาลที่หนึ่งได้มีผู้ชายแสดงด้วย เรื่องที่แสดง อิเหนา อุณรุก รามเกียรติ์
ช่างห่างไกลแสนไกล ไม่รู้วันไหน